สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาเรียนคำที่ประสมด้วยสระอือ มีตัวสะกดค่ะเด็กๆเราจะทบทวนสระนะคะสระอือ สระเอือ สระแอ สระอา สระโอ เด็กๆดูนะคะคำที่ครูยาทบทวนเมื่อกี้นะคะสระนะคะเราจะมาใช้ในคำที่จะเรียนวันนี้ค่ะเด็กๆมาดูคำที่หนึ่งค่ะเด็กๆดูนะคะ อ้าว คำนี้นะคะ อ้าวคำนี้ อ่านว่า กลางคืนเห็นไหมคะมืดนะคะกลางคืนก็หมายถึงช่วงเวลาค่ำค่ะเด็กๆอ้าวกลออางอกลางคออือนอคืนกลางคืนคำนี้นะคะคำว่าคืนผสมด้วยสระอือนะ อ่าคราวที่แล้วครูยาบอกว่าถ้ามีตัวสะกดคำว่าคืนออ่างหายไปเห็นไหมคะจะเป็นนอหนูเทนนะคะ คำว่าคืนสะกดด้วยมาตราแม่กลนะคะนอหนูนะคะเอาอ่านอีกครั้งค่ะกลางคืน ครูยาย้ำสระอือนะคะเด็กๆ อ้าวต่อไปดูนะคะเห็นไหมคะ เด็กๆชอบใส่ครูยาก็ใส่ค่ะคำนี้ก็คือเสื้อยืดนะคะเด็กๆดูนะสอเอือเสือไม่โทเสื้อยออือดอยืดเสื้อยืด คำว่ายืดสะกดด้วยดอเด็กค่ะเด็กๆนะคะดูนะ อ้าวโออ่างหายไปแล้วเป็นดอเด็กเทนนะคะเสื้อยืดก็เป็นเสื้อแบบหนึ่งค่ะทำมาจากผ้ายืดใช้สวมใส่ร่างให้ใช้สวมให้ร่างกายเนี่ยอบอุ่นนะคะปกปิดร่างกายไม่ให้โป๊ด้วยค่ะเด็กๆอ่านอีกครั้งค่ะเสื้อยืดนะคะ ดื่มนม คำนี้นะคะดออือมอดื่มไม่เอกดื่มนอโอมอนมดื่มนม ถามเด็กๆว่าสระอืออยู่คำอยู่ตัวข้างหน้าหรือว่าข้างหลังคะอยู่คำว่าดื่มหรือคำว่านมคะเด็กๆอ่าถูกต้องค่ะอยู่ข้างหน้าค่ะคำว่าดื่ม มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะโออ่างก็เลยหายไปนะคะคำนี้ข้างหน้าอ่านว่าดื่มนะคะเด็กๆย้ำนะคะสระอือดื่ม อ่าถ้าเป็นคำสองพยางค์ก็ดื่มนมก็คือดื่มนมทำให้ร่างกายเป็นไงคะมีประโยชน์ก็คือแข็งแรงนะคะทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะเด็กๆนะคะควรดื่มนมทุกวันค่ะ อ้าวแกงจืดกอแองอแกงจออือดอจืดอ่านว่าแกงจืดเป็นคำสองพยางค์ค่ะเด็กๆอ้าวคำว่าจืดสะกดด้วยดอเด็กค่ะมาตราแม่กดนะคะเด็กๆอ้าวกอแองอแกงจออือดอจืดแกงจืดนะคะก็เป็นกับข้าวชนิดหนึ่งมีน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญค่ะเด็กๆมีรสจืดเขาเลยเรียกว่าแกงจืดค่ะเด็กๆชอบรับประทานไหมคะอ่ามีประโยชน์เท่านั้นเลยนะคะแกงจืดเนี่ย อ้าว ปืนพกเด็กๆดูนะปืนพกก็คืออาวุธชนิดหนึ่งนะคะเป็น ปืนสั้นนะคะใช้พกพาไปไหนมาไหนได้สำหรับคนที่มีสิทธิ์พกนะคะเด็กๆเอาไปเล่นของจริงได้ไหมไม่ได้ยกเว้นนะคะปืนปลอมที่เด็กๆชอบเอามาเล่นจริงกันนะคะเหมือนโจรจับ โจรเป็นไงคะตำรวจไล่จับโจรอย่างเงี้ยเด็กผู้ชายชอบเล่นนะคะปืนพกนะคะเอาคำว่าปืนมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะปออือนอปืนพอโอกอพกอ่านว่าปืนพกนะคะเมื่อกี้ทั้งหมดที่อ่านไปนะคะมีอยู่ห้าคำนะคะและเป็นคำที่ครูยา อ้าว เอาสระมาผสมนะคะก็เลย เอ่อที่อ่านไปนะคะเมื่อกี้ห้าคำแล้วนะคะอ่าทีนี้เด็กๆดู ครูยาแยกคำนะคะเด็กๆมีคำอะไรบ้างมีคำว่ากลาง เสื้อ ดื่มแกง ปืน อีกครั้งหนึ่งนะคะมีคำว่า อ่ามีคำว่าพก จืด คืน ยืดนม เห็นไหมคะครูยาแยกคำครูยาให้เด็กๆโยงเส้นค่ะเอาคำด้านไหนคะเด็กๆเอาสองข้างนี้มาลากไปโยงหากันเช่นคำว่า กลาง คืนลากไปหาคำว่า คืนนะคะอ่านี่ตรงนี้กลางคืนเดี๋ยวครูยาลากให้ดูนะ อ้าว อ้าวมันจะมีเอ่อก็จะเป็น คำนะคะที่ครูยาสอนเมื่อกี้กลางคืนนะคะ อ่าต่อไปเด็กๆก็หาเองเสื้อยืด ดื่มนมแกงจืดปืนพกนะคะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้วนะ เด็กๆดูค่ะ อยู่ในหนังสือภาษาไทยเหมือนกันหน้ายี่สิบหก นะคะคำที่ผสมด้วยสระอือมีตัวสะกดนะโยงเส้นเฉยๆค่ะเด็กวันนี้ไม่เหนื่อยนะคะไม่ยุ่งยากด้วย แต่เด็กๆต้องฝึกอ่านนะคะกับผู้ปกครองค่ะฝากด้วยค่ะหน้านี้หน้าเดียวค่ะลากเส้นโยงคำให้สัมพันธ์และหัดอ่านแค่นี้ค่ะเด็กๆฝากด้วยค่ะสวัสดีค่ะ